การพัฒนาในเขตชนบทและเขตชุมชนเมือง มีความแตกต่างกันค่อนข้างมาก เพราะความเป็นเมืองมักจะมีข้อจำกัดในหลายๆด้าน อันเนื่องมาจากสภาพชุมชนแออัด มีผู้คนอาศัยอยู่จำนวนมาก มีการประกอบอาชีพที่มีความหลากหลาย การดิ้นรนสูง การมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชน จึงค่อนข้างน้อย ในส่วนของการดำเนินงานกองทุนในเขตชุมชนเมือง ก็เช่นเดียวกัน จะพบว่าในการบริหารจัดการกองทุน อยู่ในสภาพการบริหารงานที่อ่อนแอเป็นส่วนใหญ่ และนั่นก็เป็นที่มาของการแก้ไขปัญหาการดำเนินงาน กองทุนชุมชนเมืองในเขตเทศบาลเมืองเลย โดยสำนักงานกองทุนหมู่บ้าน และชุมชนเมืองแห่งชาติสาขา 6 ได้ริเริ่มดำเนินการ เพื่อสร้างต้นแบบ หรือโมเดลการพัฒนาร่วมกับท้องถิ่น คือเทศบาลเมืองเลย เพื่อขับเคลื่อนให้เกิดเป็นรูปธรรม ด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริ เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อน โดยที่ผ่านมาในหลักความเข้าใจ ได้มีการจัดประชุมเพื่อวางแผนการลงพื้นที่ และการกำหนดประเด็นในการติดตาม ร่วมกับทางเทศบาลเมืองเลย สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองเลย การทำความเข้าใจ และสร้างองค์ความรู้ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ติดตามทุกคน ลำดับต่อมา ในหลักการเข้าถึง ได้มีการจัดแบ่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ เพื่อติดตามรับฟังสภาพปัญหาของกองทุน ทั้ง 20 ชุมชน อย่างใกล้ชิด จนมีการจัดกลุ่มปัญหาตามบริบทของแต่ละชุมชน แล้วนำมาวิเคราะห์ถึง แนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสมไปแล้วนั้น และในวันนี้จะถึงขั้นตอนของการพัฒนา โดยการเชิญหน่วยงาน องค์กร และบุคคลที่เกี่ยวข้อง มาร่วมในเวทีวิพากษ์ เพื่อที่จะได้มีการบอกกล่าว แนะนำ เสนอทางออก เพื่อให้ความมั่นใจต่อประธานกองทุน หรือประธานชุมชน ในการขับเคลื่อน ร่วมกันในทิศทางที่เหมาะสม เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม หรือเป็นต้นแบบได้อย่างแท้จริง และยังจะเป็นการย้ำชัดว่า การดำเนินงานตามแนวทางพระราชดำริ เป็นทางออกให้กับทุกปัญหา และเป็นหนทางสู่ความสำเร็จได้ เพราะการพัฒนาที่ถูกต้อง จะต้องมาจากความเข้าใจ และการเข้าถึงแก่นแท้ของปัญหาอย่างลึกซึ้ง โดยโมเดลการพัฒนาในครั้งนี้ จะเป็นโมเดลต้นๆของประเทศ ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้เข้ามามีบทบาทการพัฒนากองทุนชุมชนเมือง ซึ่งอาจจะใช้เวลาอีกช่วงหนึ่ง เพื่อทดสอบตัวแบบที่ใช้ในการพัฒนา ว่าจะได้ผลไปในทิศทางใด เปรียบเสมือนการวิจัยเชิงคุณภาพ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด และเป็นโมเดลที่ใช้ได้จริง และนำไปขยายอย่างพื้นที่อื่น ในอนาคตได้ต่อไป